สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่กำลังเรียนออนไลน์กับครูช่อทุกคนนะคะ พบกับคุณครูคลิปนี้ครูช่อเตรียมตัวมาเต็มที่เลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่าธีมนี้จะมีกิจกรรมที่สนุกๆและก็หลากหลายรูปแบบมาให้เด็กๆ ได้ตื่นเต้นกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะน้องน้ำข้าว น้องน้ำข้าวพยักหน้าแล้วก็อมยิ้มด้วย หรือว่าแอบแต่งผ้าไทยใส่โจงกระเบนเสื้อดอก มาเรียนกับคุณครูแล้วก็ไม่รู้เนี่ย บางคนก็อาจจะมีช่วงที่สนุกสนานนะคะ ครูช่อตรวจการบ้านเด็กๆไปดูคลิปไปครูช่อยังอมยิ้มเลยค่ะ เพราะว่าเห็นเด็กๆมีความสุขสนุกสนานขณะปฏิบัติกิจกรรมนะคะ แล้วก็ขยันทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยค่ะ บางคนนะคะ คุณครูแต่งกายแบบไหนเด็กๆก็ยังทำตามได้เหมือนเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะเด็กๆ ครูช่อรู้แล้วว่าเด็กๆของครูช่อในอนุบาล2ปีนี้เก่งกันขึ้นทุกคนเลยนะคะ อ้าว ครูช่อควรชวนเด็กๆคุย ใส่เสื้อแบบนี้เป็นยังไงคะ ใส่เสื้อดอกลายดอกสีสดใส แสดงว่าครูช่อต้องมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆเป็นพิเศษแน่ๆเลยค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ เราต้องมาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาพูดตามครูช่อก่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะ 13 เมษายน มาบรรจบ เป็นวันครบ ดิถีขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ เลื่องชื่อ ระบือไกร เตือนชาวไทย ให้สำนึก ระลึกตน ร่วมสืบทอด ประเพณี อันมีค่า ร่วมรักษา วัฒนธรรมไทย ในวันสงกรานต์ เก่งมากค่ะ คราวนี้เด็กๆมาท่องพร้อมครูช่ออีกรอบนะคะ ค่อยๆท่องไปนะคะ 13 เมษายน มาบรรจบ เป็นวันครบ ดิถีขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์เลื่องชื่อระบือไกล เตือนชาวไทยให้สำนึกระลึกตน ร่วมสืบทอดประเพณีอันมีค่า ร่วมรักษาวัฒนธรรมไทย ในวันสงกรานต์ เก่งมากค่ะ เยี่ยม เด็กๆขาจากคำคล้องจองกล่าวถึงอะไรบ้างคะน้องพิมพ์ อะไรคะ เก่งมาก ต้องเป็นวันสงกรานต์ใช่แล้วค่ะ แล้วมันตรงกับเดือนอะไรคะน้องนาวิน เดือนอะไรครับ เมษายน เก่งมากอีกแล้ว อ้าว แล้วประเพณีสงกรานต์เขาทำอะไรกันบ้างคะ น้องลีโอ ทำบุญตักบาตร ไหว้พระ แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ น้องโตโต้ทำอะไรครับ สรงน้ำพระ เล่นสงกรานต์ที่สาดน้ำกันสนุกสนุก เด็กๆเคยไปแน่เลยจึงตอบถูก อ้าว แล้วน้องกู๊ดบอกว่าอะไรนะ อะไรคะ น้องกู๊ดบอกว่า เคยไปรดน้ำผู้ใหญ่ที่เป็นญาติของคุณพ่อคุณแม่ เก่งมากค่ะ ใช่เลย วันนี้ครูช่อก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ของครูช่อชิ้นแรกเลยนะคะ มีขันน้ำใบใหญ่ค่ะ ขันน้ำใบเล็กนะคะ น้ำสะอาด น้ำอบไทย กลีบกุหลาบนะคะ กลีบดาวเรือง ดอกมะลิ และดินสอพองค่ะ
เด็กๆคะก่อนที่เราจะนำน้ำไปรดขอพรผู้ใหญ่นะคะครูช่อต้องทำน้ำหอมๆเอาอุปกรณ์ที่มีมาผสมกันก่อนนะคะ ขั้นแรกก็เทน้ำสะอาดลงไปก่อนเลยค่ะเด็กๆ ใส่ขันใบใหญ่นะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว นี่เลย น้ำอบไทยใส่ลงไปหอมชื่นใจมากเลยค่ะ นี่เทลงไปแบบนี้ โอ้ แบบนี้ค่ะเด็กๆ แล้วก็ นำ กลีบกุหลาบใส่ลงไป นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ กลีบดาวเรืองใส่ลงไป แล้ว ดอกมะลิค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ได้แล้วค่ะน้ำที่ครูช่อจะนำไปรดขอพรจากผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆคะประเพณีรดน้ำดำหัวเป็นพิธีโบราณของทางภาคเหนือ โดยรดน้ำดำหัวเป็นการไปรดน้ำขอขมา และขอพรจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นในปีใหม่ไทยนะคะ แล้วยังเป็นการแสดงความเคารพผู้ใหญ่ หรือผู้มีพระคุณ เพื่อขอโทษต่อสิ่งที่เราอาจจะล่วงเกินท่านไปเช่น พูดจาไม่ดีกับท่านไปหน่อยนึงแบบนี้ค่ะ ซึ่งประเพณีนี้ ถูกสืบทอดต่อๆกันมา แล้วก็แพร่ไปทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราทราบเกี่ยวกับประเพณีรดน้ำดำหัวไปแล้ว คราวนี้ครูช่อก็จะไปทำพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่ครูช่อเคารพนับถือให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆลองมาดูกันนะคะ เริ่มจากเราเตรียมอุปกรณ์ที่ครูช่อเคยกล่าวมาแล้วนะคะ ใส่ลงผสมกันไปในขันใบใหญ่ เราเป็นเด็กเราก็ต้องคลานไปหาผู้ใหญ่นะคะนำขันใบเล็กสำหรับตักน้ำใส่ไปในขันใบใหญ่ แล้วก็นำขันใบเล็กตักน้ำรดไปที่ฝ่ามือทั้งสองของท่าน ผู้ใหญ่ก็จะให้พรเราพูดแต่สิ่งดีๆ เราก็ขอบคุณท่านนะคะ เมื่อท่านให้พรเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆถอยหลังออกมา เพื่อให้คนต่อไปเข้าไปขอพรกับท่านบ้างค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เด็กๆ เคยทำใช่ไหมคะ น่ารักที่สุด เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะเด็กๆ เป็นพิธีอันดีงาม เราจะได้รับพรจากผู้ใหญ่ แล้วก็มีความสุขสนุกสนานในวันสงกรานต์หลังจากรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้ว เราก็ไปเล่นสงกรานต์ปะแป้งโดยใช้อะไรคะ ดินสอพองถูกต้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูช่อไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย